तू मुख से बोल बुद्धं शरणं गच्छामि।
ขอเชิญท่านสาธุชนร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ watthaisirirajgir ที่เมืองราชคฤห์รัฐพิหารประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาร่วมทำบุญตามหมายเลขข้างล่างนี้จะได้รับรูปเหมือนพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์จาก watthaisirirajgir
สัจจังวิหายมาติสัจ จกวาดเกตุง
เมื่อก่อนนี้ฉันเคยฝัน จะเป็นนักโบราณคดีที่ท่องเที่ยวไปทั่วโลก เพื่อค้นหาโบราณสถานโบราณวัตถุ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ฉันอยากรู้ว่าพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแบบดั้งเดิมในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นั้นเป็นเช่นไร อะไรคือสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเพื่อให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ฉันจึงเดินทางไปอินเดีย ไปสู่สถานที่ต่างๆที่พระองค์ทรงเคยใช้ชีวิตอยู่ แล้วประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับจากการเดินทางในครั้งนี้ ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ฉันได้สัมผัสถึงพลังแห่งพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ เป็นพลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนผืนแผ่นดินนี้อย่างเต็มเปี่ยม รอคอยให้ผู้แสวงบุญที่มีความปรารถนาจะตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้มาค้นพบ ในช่วงก่อนเวลาที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานนั้น พระสงฆ์สาวกที่จาริกออกไปประกาศพระศาสนาตามแคว้นและเมืองต่างๆในสมัยนั้น เมื่อได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ต่างก็เดินทางมุ่งหน้ามาเมืองนี้เป็นจุดเดียวกัน ที่อยู่ใกล้ก็มาทันเฝ้าพระพุทธเจ้า ส่วนที่อยู่ไกลไปก็มาไม่ทัน เจ้ามัลลกษัตริย์หลายองค์ที่มาไม่ทันเวลาที่ปรินิพพานเมื่อใกล้รุ่งเพราะมัวแต่ประชุมกันในเรื่องการตระเตรียมพิธีพระบรมศพ พอได้ทราบข่าวว่าพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็พากันร้องไห้คร่ำครวญล้มลงเกลือกกลิ้งไปมา เมื่อได้สติขึ้นมาบ้างแล้วจึงได้ร้องถามพระอานนท์อย่างคนตื่นตระหนกว่า จะต้องปฏิบัติต่อพระพุทธสรีระและพระราชพิธีพระบรมศพอย่างไร พระอานนท์จึงได้กล่าวตามที่พระบรมศาสดาได้รับสั่งไว้ว่า ให้ปฏิบัติต่อพระพุทธสรีระของพระองค์เช่นเดียวกับพระเจ้าจักรพรรดิเถิด หลังจากที่คณะของเราเข้าไปกราบสักการะพระพุทธปรินิพพานในปรินิพพานวิหารแล้ว พวกเราก็ขึ้นรถเดินทางต่อมาอีกหน่อยยังสถูปเนินดินซึ่งอยู่ห่างจากมหาปรินิพพานสถูปไปทางทิศตะวันออกประมาณ1 กิโลเมตร ณ เนินดินแห่งนี้เองที่เป็นสถานที่ที่ใช้ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า เนินดินแห่งนี้มีชื่อเรียกกันว่า มกุฏพันธนะเจดีย์ พระถังซัมจั๋งได้เดินทางมานมัสการสถานที่แห่งนี้ และได้เขียนบันทึกไว้ว่าได้เห็นวิหารใหญ่หลังหนึ่งชื่อมกุฏพันธนะ มีพระภิกษุอยู่ในวิหารถึง100 รูป ในพุทธประวัติกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วทางคณะสงฆ์และทางบ้านเมืองคือเจ้ามัลลกษัตริย์ผู้ครองเมืองกุสินาราได้ทำพิธีการบูชาพระศพของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นเวลาถึง6 วัน และในวันที่7มัลลกษัตริย์ก็เตรียมการอัญเชิญพระพุทธสรีระไปถวายพระเพลิง เหล่าเทวดาประสงค์ให้นำขบวนพระพุทธสรีระไปทางด้านทิศตะวันออกตรงไปยังมกุฏพันธนะเจดีย์แล้วถวายพระเพลิงณที่นั้น เมื่อมาถึงมกุฏพันธนะเจดีย์จึงอัญเชิญพระพุทธสรีระขึ้นสู่เชิงตะกอนมีไม้แก่นจันทร์สูงถึง120 ศอก ครั้นถึงวาระถวายพระเพลิง ก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นอีกคือ จุดไฟอย่างไรก็จุดไม่ติด พระอานนท์จึงถามพระอนุรุทธะว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น จึงได้ทราบว่าเหล่าเทพยดายังคอยพระมหากัสสปะพระสาวกผู้ใหญ่ก่อน และเป็นความประสงค์ของพระมหากัสสปะ ที่กำลังเร่งรุดเดินทางมาจากเมืองปาวาแล้ว เพราะทันทีที่ทราบข่าวว่าพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ขอให้เราได้มีโอกาสกราบพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าเสียก่อน ตราบใดที่เรายังไปไม่ถึง ขออย่าให้ไฟจุดติดเป็นอันขาด
จากนั้นก็รีบเดินทางมายังมกุฎพันธนเจดีย์พร้อมพระสงฆ์บริวารทันที เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ก็กระทำประทักษิณาวัตรพระพุทธสรีระ3 รอบ แล้วเข้าไปกราบที่พระบาทของพระบรมศาสดา สมดังความตั้งใจแล้ว เพลิงทิพย์จึงจุดติดขึ้นมาเองด้วยเทวฤทธานุภาพ นักโบราณคดีได้ขุดค้นเนินดินที่มกุฎพันธนะเจดีย์จึงได้พบว่าดินที่อยู่ภายใต้สถูปนั้นมีลักษณะเป็นดินร่วนปนถ่าน คล้ายกับเป็นสถานที่ที่เคยใช้เผาสิ่งใดมาก่อน หลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พุทธศักราชที่1ก็เริ่มขึ้น คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ พระพุทธเจ้าได้ทรงแต่งตั้งใครให้ทำหน้าที่แทนพระองค์หรือไม่ คำตอบคือ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งบุคคลใด แต่เคยตรัสไว้ว่า เมื่อพระองค์ล่วงลับไปแล้ว พระธรรมวินัยที่ได้ทรงบัญญัติไว้ จะเป็นศาสดาของพุทธบริษัทต่อไป หลังจากที่คณะของเราได้มากราบนมัสการสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธองค์ อันเป็นสังเวชนียสถานแห่งสุดท้ายแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางต่อไปยังมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นเมืองเกิดของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะอีกด้วย ตั้งอยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์ประมาณ 16 กิโลเมตร ท่านผู้ชมคะและขณะนี้พลอยและทีมงาน Smile World ก็ได้เดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ เป็นมหาวิทยาลัยของพระพุทธศาสนาแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ มหาวิทยาลัยนาลันทาเริ่มสร้างขึ้นครั้งแรกตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 3 และมีการสร้างติดต่อกันเรื่อยมาหลายยุคหลายสมัย โดยมีประสงค์จะให้เป็นสถานศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ในสมัยราชวงศ์คุปตะซึ่งถือเป็นยุคทองแห่งประวัติศาสตร์ของอินเดีย ได้ทิ้งหลักฐานจากศิลาจารึกตลอดจนหลักฐานทางโบราณคดี ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดของพระพุทธศาสนาในยุคนั้น ราวพุทธศตวรรษที่ 12 นั้น สมัยของพระเจ้าหัสวัฒนะทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนา พระองค์ได้ทรงทำนุบำรุงมหาวิทยาลัยนาลันทาด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ทรงทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นโดยไม่ต้องออกไปบิณฑบาตข้างนอก ไม่ให้นักศึกษาแห่งนาลันทาต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยสี่นี้เลย เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์อุทิศเวลาทั้งหมดให้แก่การศึกษาได้อย่างเต็มที่ ฉันสามารถจินตนาการได้เลยว่าในสมัยนั้น มหาวิทยาลัยนาลันทาต้องเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะเพียงแค่เดินมาเห็นสภาพของนาลันทาในปัจจุบันนี้ แค่ว่าเดินดูก็ไม่อาจจะทั่วถึงแล้ว เพราะอาคารแต่ละหลังมีขนาดใหญ่โตมาก หลวงจีนเฮียงจังได้กล่าวถึงนาลันทาไว้อย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ นาลันทาเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุด เก่าแก่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากที่สุด ห้องประชุมขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถจุผู้ฟังได้มากกว่า1,000 คนขึ้นไป มีถึง 8 ห้อง มีห้องเรียนกว่า 300 ห้อง มีห้องพระคัมภีร์ขนาดใหญ่ และมีหอพักนักศึกษา เมื่อฉันได้เดินขึ้นไปดู ก็จะเห็นห้องพักทอดเป็นทางยาวไกลสุดสายตา ทำให้จินตนาการได้ตามบันทึกที่เขียนเล่าถึงมหาวิทยาลัยนาลันทาในสมัยนั้นได้อย่างแจ่มชัดเลยว่ามีที่พักสำหรับนักศึกษาถึง 10,000 คน พร้อมด้วยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอีกประมาณ 1,500 คน มหาวิทยาลัยนาลันทานี้เจริญอยู่ได้ประมาณ 800 ปี จึงเริ่มเสื่อมสลายลง ในบันทึกได้กล่าวไว้ว่ากองทัพต่างลัทธิได้เข้าบุกทำลาย ฆ่าพระภิกษุสงฆ์อย่างเหี้ยมเกรียม บุกทำลายจุดไฟเผา จนนาลันทากลายสภาพเป็นเถ้าถ่านไปในที่สุด แม้แต่คัมภีร์โบราณ รวมถึงตำราทางพระพุทธศาสนาต่างๆในมหาวิทยาลัยนาลันทา ก็ถูกเผาทำลายจนหมดสิ้น ต้องใช้เวลาในการเผาตำราเป็นเวลานานถึง3 เดือน จึงมอดไหม้ทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจะต้องมีอย่างมากมายมหาศาล ทำให้ต้องใช้เวลานานถึงเพียงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ฉันยิ่งรู้สึกอัศจรรย์ใจมากกว่านั้นก็คือ แม้ว่าพระพุทธศาสนาจะเคยถูกทำลายล้างจากคนต่างลัทธิและความเชื่ออย่างโหดเหี้ยมก็ตาม ด้วยหวังว่าจะทำลายพระพุทธศาสนาให้สูญสิ้นไปแบบไม่เหลือเศษ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของการบังเกิดขึ้นจริงของพระพุทธเจ้าให้สูญสิ้นไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครสามารถทำลายความจริงแท้ของพระธรรมคำสั่งสอนที่ได้ทรงทิ้งไว้ให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ การเดินทางมาถ่ายทำสารคดีตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้มีคุณูปการอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ต่อพระพุทธศาสนา ฉันเคยนึกสงสัยว่าถ้าหากโลกปราศจากพระเจ้าอโศกมหาราชเสียแล้ว พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้หรือไม่ หลังพุทธปรินิพพานไปแล้วราว 250 ปี พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงอุทิศทั้งชีวิตในการทำนุบำรุงและส่งสมณทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ดินแดนต่างๆ ทรงแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าให้กว้างไกลออกไป ได้โปรดให้สร้างพระสถูปเจดีย์ 84,000 องค์ทั่วพระราชอาณาจักร พระองค์ทรงตรัสถามพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระว่า พระสัทธรรมมีสักเท่าใด ก็ได้รับคำตอบว่า พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้ามีองค์9ประการ แบ่งออกเป็นขันธ์คือหมวดกอง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระเจ้าอโศกจึงเกิดพระราชศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะสร้างพระสถูปเจดีย์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ และได้สละราชทรัพย์ถึง 96 โกฏ โดยโปรดให้สร้างหีบจำนวน 84,000 ใบ ทำด้วยทองและเงิน ประดับด้วยเพชรตาแมวและผลึก ทั้งหมดนี้ โปรดให้นำไปบรรจุไว้ในธรรมราชิกะเจดีย์จำนวน 84,000 องค์ ที่ทรงสร้างขึ้นทั่วทั้งโลกพิภพจนจรดแดนมหาสมุทร รวมถึงการสร้างเสาอโศกจำนวนมากถึง 40 ต้น เพื่อประดิษฐานตามสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จประทับ โดยจารึกคำสอนของพระพุทธองค์ไว้ หลักฐานทั้งหลายเหล่านี้มีปรากฏในประเทศอินเดีย ตั้งแต่ทิศเหนือลงไปจนทิศใต้สุด ทั่วทั้งผืนแผ่นดินชมพูทวีป เพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน และประกาศให้ชาวโลกได้รู้ ถึงการมีตัวตนที่แท้จริงของพระพุทธองค์ ตลอดระยะเวลาที่ฉันได้ทำเรื่องของพระพุทธองค์ มีหลากหลายเรื่องราวที่ฉันได้เห็น ได้รู้สึก และได้สัมผัส ฉันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ควรค่าแก่การนำกลับมาพินิจพิจารณา วิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆ ให้แตกฉานยิ่งขึ้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติตลอดช่วงเวลา 80 พรรษาแห่งพระชนชีพ ตั้งแต่การตัดสินพระทัยละทิ้งชีวิตทางโลก เข้าสู่เพศบรรพชิต จนกระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพาน ล้วนมีเหตุและผล มีคำอธิบายที่จะทำให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ว่าได้มาโดยยากเพียงไร แม้ว่าพระพุทธองค์จะจากไปนานกว่า 2,500 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่ทุกๆมโนภาพอันงดงามที่ชาวพุทธมีต่อพระองค์ ได้ถูกถ่ายทอดลงบนองค์พระพุทธปฏิมากร ให้เป็นเครื่องสักการะบูชา เพื่อน้อมระลึกถึงพระพุทธองค์ หลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันได้เรียนรู้จากการตามรอยบาทพระพุทธองค์ในครั้งนี้ ทำให้ฉันได้กระจ่างชัดในคุณค่าของพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อย่างยิ่ง ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อาจทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในโลกศาสนา ต้องก้าวไปข้างหน้าเช่นกัน แต่ฉันก็หวังว่าตราบใดที่เรายังมั่นคงในแก่นแท้ของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คงไม่มีอะไรจะมาทำให้พระพุทธศาสนานั้นสั่นคลอนหรือเสื่อมสูญไปได้ พระพุทธองค์ทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้แก่มวลมนุษยชาติ สิ่งนั้นก็คือธรรมะ ที่ใช้เป็นกรอบในการดำเนินชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีงาม สู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดของชีวิต เพื่อความสุขสงบร่มเย็นของสังคม และการนำมาซึ่งสันติภาพโลกที่แท้จริง
แล้วก็มา เทศ เป็นภาษาบาลี
การถ่ายทำสารคดีตามรอยบาทพระพุทธองค์ในครั้งนี้ ทีมงานได้ให้ความทุ่มเทแรงกายและแรงใจเพื่อสารคดีชุดนี้เป็นอย่างมาก พวกเราต้องพบเจอกับข้อจำกัดในการทำงานในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงื่อนเวลาและทุนทรัพย์ที่มีจำกัด แต่ทีมงานก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และในระหว่างทำสารคดีชุดนี้
เศรษฐกิจหลัก
ตลอดเส้นทางการทำงานและถ่ายทำในดินแดนพุทธภูมิ
ก็มี ภาคเกษตรกรรม
พวกเราได้รับความอนุเคราะห์
ชาวไร่ชาวนาที่อยู่รอบเมืองนี่นะครับ
จากพระมหาด็อกเตอร์วิเชียร วชิระวังโส หรือพระครูประหลัดสุวัฒนพุทธิคุณ พระธรรมทูตผู้เชี่ยวชาญในดินแดนพุทธภูมิ ประจำประเทศอินเดียถึง 25 ปีมาแล้ว ถือเป็นความโชคดีของทีมงานเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน
ซึ่งถือว่าเป็นพระราชวังเก่า
ซึ่งท่าน ได้เมตตาแสดงธรรมในระหว่างเดินทางเข้าถวายสักการะณพุทธสถานแต่ละแห่ง
มีอายุ เจ้าลิชวีได้รับแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจากคนพราหมณ์ที่นครอุจิน
จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่ฉันประทับใจในระหว่างการทำงานก็มีมากมาย หลายคนอาจจะไม่กล้าที่จะมาอินเดียเพราะกลัวความลำบาก แต่ขอบอกว่าเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ความลำบากกายจะไม่อยู่ในความรู้สึกเลย แต่กลับจะรู้สึกอิ่มเอมใจและมีความสุขมากกว่าสถานที่สะดวกสบายเป็นไหนๆ เป็นเรื่องที่น่าแปลกแต่เป็นความจริง เพราะในระหว่างการเดินทางจะมีเรื่องราวต่างๆที่น้อมนำจิตใจของเราให้ระลึกถึงพระพุทธองค์จนทำให้ความยากลำบากกลายเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคิดถึงเลย ทุกอย่างในประเทศอินเดียล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติ ขนาดห้องน้ำที่ใช้กันยังเป็นทุ่งหญ้าธรรมชาติที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่งแต้มไปด้วยดอกคัสตาร์ดสีเหลืองสดใส
เหมือนเราเป็นเทพเป็นเทวดาเราทนได้เรายิ้มอย่างเดียว เรายิ้มอย่างเดียวในที่สุด
ถนนที่พวกเราเดินทางกันก็ขรุขระตลอดเส้นทาง นั่งรถกันจากเช้าจรดค่ำกันเลยทีเดียว แต่ทีมงานก็ไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย เรียกว่าใช้ทุกวินาทีที่มีกันอย่างคุ้มค่า ระหว่างการทำงานในทุกๆครั้ง พวกเราทุกคนจะมีพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติอยู่ตลอดเวลา ทำให้มีความสนุกและเบิกบานใจในทุกๆครั้ง ที่ได้ทำสารคดีเรื่องนี้ แม้เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว ความปีติซาบซึ้งอิ่มเอมใจ ก็ยังคงตราตรึงให้ปรารภถึงอยู่เสมอ เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคน ที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความฝันและความหวัง แต่ความฝันของแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันออกไป ฉันเองก็เคยฝันอยากจะเป็นนักโบราณคดีที่ท่องเที่ยวไปทั่วโลก เพื่อค้นหาโบราณสถาน โบราณวัตถุ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เพราะฉันอยากรู้ว่าพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแบบดั้งเดิม ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นั้นเป็นเช่นไร และอะไรคือสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเพื่อให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง
และนี่นะคะคืออาลาดินตะเกียงวิเศษของพวกเราชาวมหาสกายวอลค่ะ
ฉันจึงเดินทางไปอินเดีย
ไปกันเลยนะคะ
ไปสู่สถานที่ต่างๆที่พระพุทธองค์ทรงเคยเสด็จประทับ แล้วประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับจากการเดินทางในครั้งนี้ ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก
นิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
เมื่อฉันได้สัมผัสถึงพลังแห่งพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ เป็นพลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนผืนแผ่นดินนี้อย่างเต็มเปี่ยมและรอคอยให้ผู้แสวงบุญที่มีความปรารถนาจะตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้มาค้นพบ และตอนนี้ฉันก็พบว่า ฉันคงไม่สามารถที่จะค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีใดๆได้อีก เพราะว่าหลักฐานเหล่านั้น ไม่ได้อยู่ภายนอกตัวเรา หากแต่อยู่ภายในตัวเรานี่เอง การเดินทางของฉันจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้คงไม่เหมือนครั้งก่อนๆ หากแต่เป็นการเดินทางเข้าไปสู่พระรัตนตรัยภายใน เพื่อตามรอยบาทพระพุทธองค์อย่างแท้จริง
ขอเชิญท่านสาธุชนร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ watthaisirirajgir ที่เมืองราชคฤห์รัฐพิหารประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาร่วมทำบุญตามหมายเลขข้างล่างนี้จะได้รับรูปเหมือนพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จาก watthaisirirajgir
සච්ඡං විහාය මති සජ්ජ.
สำหรับ watthaisirirajgir ซึ่งเป็น วัดที่พุทธบริษัทชาวไทยได้พร้อมใจร่วมกันสร้างขึ้น ตั้งอยู่ที่นครราชคฤห์เมืองราชคฤห์สาธารณรัฐ รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย ปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้าง พระอุโบสถ ซึ่งมีความ ยาวประมาณ 40 เมตร ความกว้างประมาณ 20 เมตร การดำเนินการก่อสร้างก็กำลังเป็นไปด้วยดีก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส บริจาคปัจจัย ในการร่วมสร้างอุโบสถเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาณสถานที่กำเนิดวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาคือพระเวฬุวันมหาวิหารที่นครราชคฤห์ สำหรับกิจกรรมส่วนต่างๆที่ทาง watthaisirirajgir ดำเนินการอยู่ณปัจจุบันที่สำคัญก็คือการสร้างศาสนทายาท คือการนำ สามเณรหรือว่าให้โอกาสแก่ชาวอินเดียผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสเข้ามาบวชเป็นพระ ภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาและสนับสนุนให้ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนคำสอนทางพระพุทธศาสนาฉะนั้นถ้าท่านใด สนใจหรือมีความประสงค์จะร่วมสนับสนุนก็ขอเชิญติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมอุปถัมภ์ในการประกาศพระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ ขออำนวยพร ขอถวายความเคารพ
ජීතවා මුනින්
ขอเชิญท่านสาธุชนร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ watthaisirirajgir ที่เมืองราชคฤห์รัฐพิหารประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาร่วมทำบุญตามหมายเลขข้างล่างนี้จะได้รับรูปเหมือนพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จาก watthaisirirajgir
සච්ඡං විහාය මති සචින්.